สินค้านำเข้าทุกชิ้น ภาษี ศุลกากร จะเก็บเริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 69 ทำให้เกิดความกังวลให้กับผู้ค้าและผู้บริโภคทั้งหมดในประเทศไทยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องยากที่จะเข้าใจว่าทำไมถึงต้องเก็บภาษีจากสินค้าทุกชิ้น แต่เราจะพยายามอธิบายให้ชัดเจนกว่านี้ให้ทุกคนเข้าใจง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงนี้มาจากการประกาศยกเลิกกำหนดมูลค่าขั้นต่ำ De Minimis ที่เกิดขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2025 ซึ่งหมายความว่าจะไม่มีการยกเว้นการจัดเก็บทั้งภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT และอากรนำเข้าสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าต่ำกว่า 1,500 บาท ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและมีผลกระทบต่อผู้ค้าและผู้บริโภคทั้งหมดในประเทศ แต่ทำไมถึงต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงนี้ การยกเว้นการจัดเก็บภาษีในช่วงที่ผ่านมาได้ทำให้เกิดการค้าที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกอบการในประเทศ ซึ่งทำให้เกิดการขายสินค้าราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐานทะลักเข้ามาและส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตในประเทศ ดังนั้นกรมศุลกากรต้องการสร้างความเป็นธรรมในการค้าและป้องกันการทำร้ายผู้ผลิตในประเทศ แต่ที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะมีผลกระทบต่อแพลตฟอร์มออนไลน์ใหญ่ที่มีการขายสินค้านำเข้าจากต่างประเทศเช่น Shopee และ Lazada ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่มีการขายสินค้าให้กับผู้บริโภคในประเทศไทยมากมายกรมศุลกากรได้นัดพูดคุยกับแพลตฟอร์มเหล่านี้เพื่อขอความร่วมมือในการส่งข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการตรวจปล่อยสินค้าเช่นจำนวนชิ้นมูลค่าภาษีนำเข้าและ VAT นายพันทองลอยกุลนันท์อธิบดีกรมศุลกากรกล่าวว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะสามารถเพิ่มรายได้เข้ารัฐได้ประมาณ 3,000 ล้านบาทต่อปีและเป็นการสร้างความเป็นธรรมในการค้าให้กับผู้ประกอบการในประเทศ แต่ก็มีผู้คิดว่าการเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะส่งผลกระทบต่อการขายของแพลตฟอร์มออนไลน์และผู้บริโภคที่ชื่นชอบการซื้อสินค้าผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ และนี่คือข้อมูลเพิ่มเติมที่น่าสนใจกรมศุลกากรยังมีแผนแก้กฎหมายเพื่อจัดเก็บภาษีนำเข้าสินค้าออนไลน์จากต่างประเทศให้เป็นอัตราเดียวในอนาคตซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการขายของแพลตฟอร์มออนไลน์และผู้บริโภคอีกด้วย เพื่อให้เข้าใจเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้สินค้าที่มีมูลค่าเกิน 1 บาทจะต้องถูกจัดเก็บทั้งอากรนำเข้าและ VAT ซึ่งเป็นการลดมูลค่าขั้นต่ำที่ได้รับยกเว้นอากรลงเหลือ 1 บาทซึ่งอาจจะทำให้มีการขายสินค้าในราคาสูงขึ้นและส่งผลกระทบต่อผู้บริโภค แต่ก็มีข้อดีด้วยนะกรมศุลกากรจะมีการปรับปรุงกระบวนการตรวจปล่อยสินค้าเพื่อลดภาระแก่ผู้ประกอบการที่สุจริตและมีการปรับปรุงพิธีการถ่ายลำ Transshipment ที่ท่าเรือแหลมฉบังเพื่อทำให้การจัดทำใบขนสินค้าเป็นไปโดยอัตโนมัติและลดภาระในการขออนุญาตจากหน่วยงานต่างๆ นโยบาย Customs Quick Big Win เป็นก้าวสำคัญในการยกระดับบทบาทของกรมศุลกากรเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการอำนวยความสะดวกทางการค้าการปกป้องสังคมและการเพิ่มรายได้ภาครัฐซึ่งเป็นการพยายามในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยให้เป็นไปตามทางที่เป็นธรรมและเป็นการปกป้องผู้ผลิตในประเทศ คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะมีผลกระทบต่อการขายของแพลตฟอร์มออนไลน์และผู้บริโภคหรือไม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้มาร่วมพูดคุยกันในกลางคนรักเศรษฐกิจและการค้าในประเทศไทย